อุ๊ยลูกค้ามา สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะร้านต.เจริญการยางค่ะ เข้าไปเลยค่ะพี่ ไปเลยพอดีกำลัง จะมาตั้งกล้องไลฟ์สดนะคะลูกค้าไปเลี้ยวมาพอดีเลย พี่มาทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ต.เจริญการยางนะคะจำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะพี่ๆสนใจเป็นล้อรุ่นไหนยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยค่ะนะคะสวัสดีวันหยุดนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าเราจะได้ไม่เกะกะเขานะคะอ่ะ อันนี้เปลี่ยน ใส่ล้อ X Series นะคะ X Series ไปเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆลูกค้ามาจากกาญจนบุรีค่ะกาญจนบุรีไกลไหมลูกค้าไกลอยู่เนาะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า พี่ๆนะคะอยากจะมาก็สามารถทักแชทขอ location ได้เลยก่อนเข้ามานะลูกค้าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นล้อพร้อมยางเนาะให้ลูกค้าเช็คสินค้านิดนึงเนาะอย่างตอนนี้นะคะอัปเดตเลย X Series สินค้าหมดนะคะล้อ X Series Isuzu X Series นะคะตัวนี้เลยนี่ โซนเอาพี่ๆนะคะเดี๋ยวให้มีของเข้าใหม่เดี๋ยวน้องจะอัปเดตรีวิวหน้าเพจให้พี่ๆได้รับชมนะคะ เป็น Isuzu Highlander เนาะพี่เขาอยากจะเพิ่มสีสันในการขับขี่นะคะวันนี้ก็เลยเลือกมาเปลี่ยนใส่ล้อ Isuzu X Series ค่ะคือรุ่นโฉมปัจจุบันนั่นเองนะคะ ดุดันเรียบหรูนะคะก็ตามสไตล์ X Series นะคะ X Series จะเป็นล้อปิดรุ่นปิดจบนะคะของรุ่นปีนั้นๆเนาะลูกค้าก็คือว่ามีสิ้นสุดแค่นี้ก็จะรอเป็นโฉมใหม่ต่อไปนะคะ ชุดละ 28,500 ชุดนี้จะเป็นยางปี 2024 นะพี่นะคะยาง265 60 88ยางคู่ตัวลูกค้า อันนี้คือราคารวมเทิร์นพร้อมติดตั้งเรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมพี่จอโอเค บอกลูกค้าก่อน เรียบร้อยค่ะพี่ขอบคุณนะคะลูกค้าค่ะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะลูกค้ามาจากกาญจนบุรีค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ นี้เปลี่ยนยางขอบ18นะพี่นะ เปลี่ยนยางขอบ18ลูกค้ามาไกล <laughs> ลืมกุญแจ ป๋ามาจากที่ไหนนะ สมุทรปราการนะคะนี่ลูกค้าสมุทรปราการนะพี่นะ ไม่ให้ลูกค้าไปเลือกเลยใช่ อ่ะฮะ อันนี้มาเอาอะไรดีลูกค้า Isuzu Highlander Isuzu Highlander เอาอะไรดีขอบ18หรือขอบ17เนาะของเดิมของลูกค้าเป็นขอบ17นะคะ17ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานนะก็คือใส่17ก็พอเนาะพี่เนาะนะคะอ่ะขอบ17ปัญหารุ่นนี้ที่จะพบได้บ่อยเห็นได้ทุกคันเลยถ้าเกิดว่าอายุการใช้งานนานเข้านะพี่นะก็ฝาจะหลวมฝาจะหลวมฝาจะหลุดหล่นหายลูกค้าขานะคะล้อรุ่นใหม่ไปฝั่งนู้นไหมพี่พัดลมไหมเสียงพัดลมเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ล้อรุ่นใหม่เป็นอลอยวัสดุชิ้นเดียวกันเลยนะคะใช้น็อตยึดจากด้านนอกลูกค้าขาโชว์หัวน็อตสวยๆด้วยน็อตเราก็มีแถมให้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกเป็นขอบ17นะคะ18เหมือนกันไม่มีฝาครอบแม็กไม่มีฝาครอบพลาสติกแล้วลูกค้าขานะคะก็คือเป็นอลอยชิ้นเดียวกันเลยเนาะรุ่นเก่าเราก็จะเป็นแบบนี้ทั้ง16 17นะคะ18ก็ด้วยไหมลูกค้าถ้าเป็นรุ่นเก่าเนาะนะคะ รุ่นใหม่ก็คือ เสียสับจบเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องฝาครอบหลุดฝาครอบหลวมฝาครอบหายนะคะแต่ทางนี้ถ้าเกิดลูกค้าชอบล้อเดิมอยู่แล้วตรงรุ่นเนาะเผื่อวันหน้าวันหลังอยากจะ มันตรงรุ่นมันคู่ตัวลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้เช่นกันนะลูกค้านะคะมีหลายช้อยให้เลือกเนาะเอา18ก็ได้นะคะ17ก็กำลังดีใช้งานแล้วเปลี่ยนยางครั้งต่อไปก็ราคาไม่สูงมากนะคะถ้าเลือกเป็นขอบ17เนาะจริงๆแล้วน่ะถ้าเป็น16 17หนูก็อยากให้ลูกค้าเอา17ก็พอแต่ถ้าอยากเพิ่มสีสันในการขับขี่ก็ไป18เลยลูกค้า18ไปเลยสวยนะคะ ยางขอบ18อัปเดตกันหน่อยยางขอบ18ก็จะเป็นล็อตใหม่นะพี่นะเป็นอีกเบอร์ที่ขายดีนะคะขอบ18 265 60 R18 สัปดาห์2624แล้วลูกค้าตอนนี้นะคะ4เส้น 22,000 ลูกค้าถ้าเกิดว่ายางเก่ายังสวยปีไม่ลึกมากเนาะไม่บวมไม่กินข้างนะคะ เอามา ถักเทิร์นเป็นส่วนลดได้นะลูกค้านะนะคะถ้ายางยังสภาพดีอยู่เอาลูกค้าบอกว่าเอาน้องถ้าเกิดว่ายางพี่ยังดีอยู่พี่จะมาเปลี่ยนทำไมครับน้องนะคะ นานๆจะเจอแบบนี้เนาะพี่เนาะนะคะนานๆจะเจอแบบนี้ลูกค้าบอกว่าถ้าเกิดว่ายางพี่ยังดีพี่จะเปลี่ยนทำไมครับน้องนะคะลูกค้ามาดูก่อนค่ะเผื่อแบบว่าเอ๊ะมันคู่หลังเนาะมันยังดีอยู่คู่หน้ามักจะไปก่อนใช่ไหมพี่นะคะมาดูก่อนเนาะนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันพอจะเป็นส่วนลดได้สัก500อะไรก็ว่ากันไปเป็นค่าน้ำมันค่ากาแฟก็ว่ากันไปยังดีเนาะลูกค้าเนาะนะคะ4เส้น 22,000 พี่นะคะ4เส้น 22,000 บาทนะลูกค้าตัวนี้พร้อมติดตั้งใจถ่วงให้เรียบร้อยเลยนะคะเปลี่ยนชุบลมให้ด้วยสำหรับกระบะ Isuzu Highlander หรือจะเป็นค่ายอื่นๆถ้าใช้ขอบ18นะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือ PPV SUV ลูกค้าขานะคะ ลูกค้า อย่าง PPV เนี่ยเป็นอย่าง Fortuner เนาะ PPV ใช่ไหมลูกค้าอ่ะ PPV แล้ว MU-X อะเป็น PPV หรือ SUV ถ้า SUV นี่จะเป็นเล็กไหมลูกค้า SUV ก็จะเล็กลงมาเป็นพวกไอ้นั่นไหม CRV ไหม CRV BRV เขาเรียก SUV หรือ PPV ลูกค้า แต่ก็ติดเรียก SUV ทั้ง MU-X นะคะหรือจะเป็นแบบ Pajero Sport ประเภทอะลูกค้าเนาะ บางคนก็เรียก PPV เอาเป็นว่าเนาะ นี่แหละ PPV กับ SUV นี่แหละพี่ๆเนาะ ถ้าพูดผิดนะคะหนูก็ต้องขออภัยลูกค้านะเรียกประเภทไม่ถูกเนาะกำลังสับสนว่า พวก CRV BRV มันเป็น PPV หรือ SUV แบบเนี้ยลูกค้า นะคะอ่ะตัวนี้จะเป็น Ford มีอะไรบ้าง Ford ก็จะมี ครบเลยลูกค้าที่จัดโปรยังครบทุกรุ่นนะคะก็16 17 18 20ลูกค้าค่ะแล้วพี่รู้ไหมว่า Ford Everest นะโฉมใหม่ล่าสุดเขาทำมาขอบ21ขอบ21นะลูกค้าที่นี้ทำไงแต่ก็ยังไม่ได้เอาเข้ามานะลูกค้าเนาะ ขอบ21ถ้ายางมันสมมุติว่าลูกค้าไปยางแตกมาทำไงเธอ ถ้ายางแตก เปลี่ยนเส้นเดียวจะไปหายางที่ไหนให้ลูกค้านะยางขอบ21นะพี่นะ มีแม็กเดิมซีวิคขอบ16ไหมมีลูกค้านะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่กำลังพูดถึงเรื่องฟอร์ดอยู่ฟอร์ดขอบ21เนาะถ้าสมมุติว่าเอาเข้ามาลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นอุ้ย พี่ฟ้าร้องนะคะพี่กลัวไหมพี่กลัวฟ้าผ่าไหม โอ๊ยพี่ กลัวฟ้าไหมถ้ากลัวฟ้าจะได้ปิดไลฟ์ก่อน เอา พี่ดูอยู่ทางบ้านมันไม่เกี่ยวกัน ต้องถามหนูเลยแหละว่าหนูกลัวไหมก็กลัวอยู่นะลูกค้าเนาะมันก็หึ่มหึ่มมาแล้วนะ เอามาต่อเรื่องขอบ21ถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาแล้วพี่เนาะลูกค้ามาเปลี่ยนไปสมมติว่ายางไปเบียดมาแตกเส้นหนึ่งทำไงทีนี้ไม่มีสแปร์ ขอบ21หรอ ก็มีลูกค้าก็จะมีอยู่นะลูกค้าแต่ไม่ได้เอาเข้ามา ขอบ20ตอนนี้เอาเฉพาะขอบ20เนาะพี่เนาะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีลูกค้าปทุมธานีถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรนะคะอยู่นอกเมืองลูกค้าอยู่นอกเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะรถไม่ติดนะอยู่เส้นเลียบคลองเปรมประชากรลูกค้าเข้าจากปากทางเวิร์กพอยต์ตรงมาเลย8 กิโลครึ่งถึงร้านทันทีหรือพี่จะมาจากธรรมศาสตร์เส้นเชียงรากก็มาได้นะคะ อยู่เวิ้งๆนั่นแหละลูกค้าพี่เคยมาดูบอลแถว สนามกีฬาธรรมศาสตร์ไหม อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะพี่นะคะ add ไลน์ขอ location ก็ได้ลูกค้าจะได้ไปคลิกดูแล้วก็ไปกางดูแผนที่ได้ก่อนเนาะพี่เนาะ นะคะแม็กพร้อมยางซีวิคขอบ16อ่ะอัปเดตของ Ford เนาะมี20นะคะมี Wildtrak นะมีตัวสปอร์ตนี่เอาล้อเก่านะขนาดเดียวกันมาแลกซื้อชุดใหม่ขนาดเดียวกันเหมือนกันจ่ายเพียง 16,000 บาทเท่านั้นลูกค้าคุ้มมากนะราคาดีมากเวอร์นะแล้วล้อใหม่ใหม่ใหม่ลูกค้าใหม่มากนะคะเป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ถอดก่อนใช้งานจริงนะคะแทบจะถอดตั้งแต่ลงรถสไลด์เลยอะลูกค้าเนาะฟอร์ดตอนนี้เวลา ออกรถเนาะเขาก็ไปนิยมไปแต่งกันนะคะพี่ๆอุ้ยสวย เนาะ ขอชมครับได้เลยลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคุณพี่ แป๊บหนึ่งนะคะ อะไรนี่ ไทเทเนียมมีนะคะยางใหม่ไหมลูกค้ายางปี 2024 เลยนะมีหลายชุดอยู่พี่เลือกแล้วตอนนี้ ตัวสปอร์ตมีเยอะมากเลยมีหลายชุดอยู่พี่ๆนะคะขนาดเดียวกันนะลูกค้าเอามาแลกซื้อชุดใหม่ขนาดเดียวกันเหมือนกันพี่ชอบลายไหนขอบ20นะมาเลือกเอาเลยนะคะจ่ายเพียง 16,000 บาทเท่านั้นลูกค้านะคะพาพี่เขาไปดูขอบซีวิกก่อนพาพี่เขาไปดูซีวิกขอบ16ก่อนซีวิกขอบ16ก็จะเป็น FD เหรอลูกค้า FD ไหมเมื่อวานเถียงกับลูกค้าอยู่นะคะ หนูบอกว่า FB ค่ะนะคะลูกค้าบอกไม่ใช่มันเป็น FD นะคะFD ก็ FD นะบางทีเนี่ยไม่รู้จริงๆนะลูกค้าเพราะว่า ไม่ใช่รถเนาะอย่างสมมติว่าพี่ใช้ Honda ใช่ไหมพี่ก็จะรู้แหละพี่ก็จะรู้แหละว่ามันเป็นรุ่นไหนบ้างสมมติว่าใช้ Honda Civic นะเห็นอยู่บนท้องถนนเลยเนี่ยก็จะรู้เลยว่า คนนี้ก็ขับรถรุ่นเดียวกับเราเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปอ่ะก็จะรู้เลยแต่หนูนะไม่รู้ลูกค้าเพราะว่าไม่เคยมีรถนะ ไม่เคยมี ก็เลยแบบว่าเป็น FD แล้วขยันออกนะคะขยันออก มีไม่รู้กี่รุ่นนะ Civic เนี่ย FC FB เหรอ FD เหรอตัวนี้นะคะราคาชุดละ 14,000 บาทลูกค้ารวมเทิร์นนะพี่ๆนะตัวนี้จะเป็นแม็กป้ายแดงบวกกับยางใหม่ยางใหม่เบอร์ 205 55 R16 ค่ะนะคะยางใหม่เลยยางใหม่ที่ติดป้ายแบบนี้ลูกค้านี่คือยางใหม่นะคะปี 2024 สัปดาห์ดีมาก2424 ไปเลยลูกค้านะคะถ้าเป็นยางคู่ตัวจะเป็น215ตอนนี้ยางคู่ตัวหมดลูกค้าอันนี้ไปก่อนเนาะราคาเท่ากันนะคะอันนี้ไปก่อนเป็นแม็ก ป้ายแดงนี่แหละลูกค้าเป็นแม็กแท้ศูนย์เลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยล้อมันเยอะเนาะลูกค้าก็ต้องมาเปลี่ยนเฉพาะยางใช่ไหมคะเปลี่ยนเฉพาะยางก็แกะยางขายไปแกะยางขายไปทีนี้ก็เหลือแม็กเปล่าแม็กเปล่าทำไงพอเรามียางใหม่ก็เลยเอ๊ะเสียดายแม็กปกติต้องไปชั่งกิโลก็เลยมาบวกนะคะมาบวกกับยางใหม่นะคะเป็นขายยกชุด แบบว่าพอแบบ ตอนช่วงที่แบบว่ายางคู่ตัวมันไม่มีอ่ะลูกค้านะคะพี่ถึงรอบเปลี่ยนยางหรือยังถ้าถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาได้เลยนะคะจ่ายเพียง 14,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าแม็กไม่มีตำหนินะคะยางใหม่ด้วยพี่ๆยกชุดไปเลยคุ้มนะคะถือโอกาสเนาะเปลี่ยนล้อให้เขาเปลี่ยน จะได้ ดูแบบว่ามั่นใจมากขึ้นเนาะลูกค้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าล้อเก่านะของพี่อาจจะไปเบียดมาใช่ไหมไม่น้องพี่ไม่เคยเบียดมาเลยต้องมีบ้างแหละลูกค้านะคะอาจจะเป็นขี้กากเป็นขี้เกลือเป็นแบบว่าหลายปีลูกค้ารถกี่ปีแล้ว4 ปีไหม5 ปีไหม6 ปีมันก็ต้องมีบ้างนะคะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นแบบเนาะนี่เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะสวยงามเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่รอบหน้าอาจจะเปลี่ยนเฉพาะยางหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางรุ่นใหม่ก็ค่อยว่ากันนะคะถ้าเป็นตัว ท็อปเนาะตัวท็อปจะเป็น RS นะคะนานทีปีหนก็จะมีของเข้าลูกค้าปีนี้ยังไม่ได้มาเลยนะ RS นะหรือได้มาแล้วเหรอ ได้มาแล้วหรือเปล่ายังลูกค้ายังไม่ได้มา ยังไม่ได้มาจ้ะแล้วราคา RS นี่ก็จะแบบว่า ก้าวกระโดดมากลูกค้าไอตัวนี้หมื่นกลางๆหมื่นกลางๆเนาะพอเป็น RS นะลูกค้าไป 20,000 นู่นนะ20,000 กว่า 20,000 กลาง 20,000 ปลายเนาะนานทีปีหนจะได้เข้ามาสักชุดหนึ่งนะคะ เอาตัวนี้ก็พอลูกค้าใช้งานหรือว่าเรารถลูกค้าเป็นตัวท็อปไหม หรือจะเอาเฉพาะยาง ลองแจ้งน้องมาสิ ลองแจ้งน้องมาสิคะลูกค้า แล้วพี่นะ นี่แหละพี่ๆนะคะเอาตัวไหนอีก มีประมาณนี้เลยลูกค้ารถเก๋งเนี่ยก็จะมียาริสเอทีฟสปอร์ตพรีเมียมขอบ16ตัวนี้มีทั้งยางคู่ตัว Dunlop แล้วก็โยโกรู้สึกว่าราคาเท่ากันเลยพี่ชอบแบบไหนถ้าโยโกนะคะก็จะทนนะคะ Dunlop ก็จะนิ่มนะลูกค้าก็เลือกดูเลยว่าเคยใช้อะไรเคยใช้ยี่ห้ออะไรนะคะ หรือเปลี่ยนยางครั้งแรกแนะนำพี่หน่อยได้เลยลูกค้าขานะคะก็ลองทักแชทมาหาแอดได้เลยหรือพี่จะโทรสอบถาม 0865059432 นะคะอันนั้นก็จะเป็นเบอร์เฮียโดยตรงเขาก็จะแนะนำลูกค้าได้ดีเนาะนะคะพี่ๆตัวนี้ใส่กับยาริสรุ่นใหม่นะคะถ้าเกิดว่ารถไม่เก่ามากใส่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นขอบ16ลูกค้าปัญหาก็คือยางมันจะใหญ่ขึ้นลูกค้าอันนี้ขอบ16ย่ายาง195เลย195 60 R16 ค่ะยางปีไหนครับน้องปีนี้เลยลูกค้าปี2024ลูกค้าฝนตกแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ จริงๆเราไม่อยากให้ฝนตกเลยนะเพราะว่าถ้าฝนตกแล้วเนี่ย จากลูกค้าจะมานี่ลูกค้าแบบว่าชะลอก่อนฝนตกขี้เกียจไปนะคะต้องเก็บผ้าเก็บอะไรอีกเนาะต้องซักผ้าตากผ้าอีก นี่นะคะฝนตก ไม่ดีเลยมันจะเหงานะที่ร้านก็คือจะเงียบเหงามากถ้าวันไหนฝนตกเนาะลูกค้า นะคะ อ่ะตัวนี้ อันนี้เหมือนกันนะนี่เหมือนคล้ายๆกันไหมพี่ๆคล้ายๆกันเนาะแต่ไม่ใช่ยาริสไม่ใช่วีออสไม่ใช่อัลติสนะคะอันนี้จะเป็นล้อเวลอส น่าจะใช่ลูกค้าเวลอสเนาะ5 รู5 รูคิดว่าจะใส่อัลติสได้เหรอไม่จ้ะใส่ไม่ได้ลูกค้าแล้วลูกค้าอัลติสนะคะเนี่ยอยู่มานานมากแล้วอยู่มานานมากแล้วที่แรกได้ของมาดีใจมากเพราะว่ากะว่าจะได้ขายให้อัลติสเนาะพี่ๆที่ใช้รถอัลติสจะถามหาเยอะมากลูกค้าขานะคะแบบว่ามีล้ออัลติสไหมอัลติสไหมมีล้อตัวนี้มาทักไปหาลูกค้าทุกคนเลยที่สั่งอัลติสไว้นะคะสรุปมีลูกค้ามาจริงๆจ้ะเสียเวลามากลูกค้านะก็ได้แต่ขอโทษลูกค้า แบบลูกค้าขอโทษนะคะขอโทษนะคะแบบว่า 3-4 รอบเพราะว่าลูกค้ามาไกลเนาะคิดมั่นใจนะคะว่าใส่เอาติดได้แน่นอนไม่ได้ลูกค้ามันเป็น5รูร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อะก็คือเท่ากันกับเอาติดนี่แหละแต่ว่ามันติดดิสเบรกลูกค้าใส่ไม่ได้ นะคะเสียดายมากๆเลยก็ต้องรอให้เวลอสดูเนี่ยมาเปลี่ยนนะคะทีนี้เมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนอะเวลอสเพราะว่าเวลอสเพิ่งจะ ปรับรุ่นปรับโฉมเพิ่งจะปล่อยรถมานะคะ4 ปีลูกค้า4 ปีกว่าจะได้ขายนะเวลอสกว่าเวลอสจะได้เปลี่ยนล้อเป็นยางนี่นะคะนี่ อยู่นานแล้วนี่ นะคะอ่ะ Honda City ไหมนิสสันเดี๋ยวจะน้อยใจเนาะลูกค้ามองข้ามไปได้ไหนก่อนนะคะนิสสันนี่มาร์ทก็ดีอเมร่าก็ได้นะคะ19565 R15 มีค่ะลูกค้าอยู่บางแคมีส่วนลดค่าน้ำมันไหม ลูกค้าบอกว่ามาจากเชียงใหม่สิ ลูกค้าอย่าไปบอกว่าจากบางแคอุ้ยพี่มาไกลมากเลยพี่มาจากสุราษฎร์ธานีนะคะพี่ขอส่วนลดค่าน้ำมันนะเนาะลูกค้า <laughs> ถ้าบางแคนะใกล้อยู่นะพี่บางแคนะใกล้อยู่นะพี่ต้องบอกมาแบบสุราษฎร์ธานีครับนะคะ นะคะพี่ต้องแบบว่า ไปซ้อมพูดให้แบบว่านั่นก่อนนะสำเนียงต้องเป๊ะนะถ้าเกิดว่ามาจากสุราษฎร์อ่ะ แล้วก็ มาจากเชียงใหม่นะพี่ก็ต้องไปซ้อมพูดให้เป๊ะนะเวลามาถึงร้านอ่ะมันผมมาไกลมากเลยนะคะมาจากเชียงใหม่นะ จะได้ไกลลูกค้าจะได้มีส่วนลดค่าน้ำมันเนาะนะถ้าบางแคเนี่ยไม่ไกลลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะที่เปลี่ยนอยู่ปุ๊กปักปุ๊กปักอยู่เนี่ยมาจาก สมุทรปราการลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดค่ะนะนิสสันตัวนี้จะเป็นล้อแม็กของอเมร่าลูกค้านะทีนี้ พออเมร่าปุ๊บมาร์ทก็ไม่มีล้อจะใส่เนาะมาร์ทก็ไม่มีล้อจะใส่นะคะโน้ตก็ไม่มีล้อจะใส่ก็เลยนะคะ แกะยางขายไปแล้วเหมือนกันกับซีวิคเขาเลยนะคะมีล้อแม็กป้ายแดงล้อแท้ศูนย์นี่แหละพี่ๆนะไม่มีตำหนิแต่อย่างใดนะคะใหม่มากเอามาบวกกับยางใหม่เพื่อที่ลูกค้าจะได้ใส่มาร์ทได้ใส่อเมร่าก็ได้นะคะโน้ตก็ได้ถ้าเป็น4รูนะนิสสันรถเก๋งค่ะชุดละลูกค้า 10,000 บาทได้นี่ ยางใหม่ไหมใหม่พี่นะคะนี่ไม่ลอกออกนะเพราะว่ากลัวลูกค้าไม่รู้ว่าเป็นยางใหม่นะพี่นะสัปดาห์ที่19ปี2024นะคะซีรีส์ยางที่เอาบวกไว้นะมี185 60 R15 ใส่มัดได้เลยไม่ติดจ้ะพี่จ๋าถ้าเกิดของลูกค้าเป็นล้อแม็กเนาะเป็นแม็กอัลลอยเช่นเดียวกันนะพี่นะเอามาแลกซื้อมา turn นั่นเองลูกค้าจ่ายเพียง 10,000 บาทถ้าเกิดว่าของลูกค้าเป็นล้อกระทะก็อาจจะเพิ่มมากกว่า 10,000 เนาะนะคะเป็นกระทะเหล็กนะพี่อาจจะให้ใช้เงินมากกว่า 10,000 ก็ยังคุ้มอยู่นะลูกค้าได้แม็กไปใช้เนาะแม็กแท้ศูนย์นะคะพร้อมกับยางใหม่ไปเลยลูกค้าเป็นไงลูกค้าเนาะราคาแบบ จึ้งมากนะคะอันนี้จะเป็นบวกกับยาง185 65 R15 ก็คือนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอเมร่าได้เลยนะพี่นะเนาะ แต่อเมร่าสเปคเดิมๆที่เขาติดมาจะเป็น195ใส่ได้เหมือนกันลูกค้าหน้ายางก็เล็กลงหน่อยนึงนะคะตัวนี้อเมร่าได้โน้ตได้นะมาเลือกกันเลยนิสสันมาร์ทก็ดีเนาะอเมร่าโน้ตมีสินค้าพร้อมให้บริการเลยพี่นะลูกค้าถ้าเกิดว่าเป็นล้อแม็กนี่ 10,000 เท่านั้นเอามา turn เนาะ อ่ะ Honda City โกหกไม่ดีครับ <laughs> พี่เนาะ โกหกไม่ดีจริงลูกค้าอย่าไปโกหกเลยทั้งนั้นอ่ะมาเลยลูกค้าบางแคใกล้ๆ นะคะ195 65 15มียางใหม่ลูกค้ามียางใหม่อะไรนะ Dunlop ไหม Dunlop 7,500หรือเปล่าลูกค้านะถ้าหนูจำไม่ผิดนะพี่นะแล้วก็ Bridgestone ที่แกะจากอเมร่านี่แหละลูกค้าแต่ว่าสินค้ามันหมดของหมดอ่ะพี่195 65 15ถ้าเป็น Bridgestone Ecopia EP 150นะลูกค้า4เส้น1 9,000 9,500 9,500ลูกค้ามันจะอยู่ 10,000 กับ 9,500 อยู่ราวๆนี้เอาไว้มีสินค้าเข้ามาถ้าเกิดลูกค้ายังไม่ได้รีบเปลี่ยนรีบใช้เนาะพี่รอหนูหน่อยนะถ้าเกิดว่ามีของเข้ามาหนูจะอัปเดตผ่านหน้าเพจให้พี่ๆได้รับชมเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะลูกค้าถ้าเกิดว่าจะได้อัปเดตสินค้าเข้าใหม่เนาะ ยังไม่ถึงรอบเปลี่ยนไม่เป็นไรวันนี้มาถามราคาก่อนหรือว่าไม่ได้มาใช้บริการที่ร้านไม่เป็นไรอยู่ไกลมากพี่คงไม่ได้สะดวกมานะคะไม่เป็นไรวันนี้เรามาเจอกันแล้วลูกค้าติดตามไว้นะคะอัปเดตราคาให้พี่ได้รับชมแน่นอนก็มีราคาอยู่ในใจอยู่แล้วว่าประมาณนี้ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าลองดูว่า ร้านแถวบ้านมีไหมมันถูกกว่า500 1,000หรือว่าแพงกว่า500ที่นี่อาจจะสูงกว่า500 1,000ลูกค้าเลือกใกล้บ้านได้เลยเนาะเวลามีปัญหาอะไรพี่เขาจะ service ลูกค้าได้ดีนะคะลูกค้านี่คือจริงๆพี่ๆนะจริงๆแล้วอยากให้หาร้านใกล้บ้านก่อนลูกค้านะเอาไว้แบบว่ามาเจอกันอย่างนี้มาพูดคุยลูกค้ามาถามได้เลยนะคะพร้อมทั้งแจ้งราคาจะได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนาะลูกค้าหรือว่าใครอยู่แถวนี้ก็ฝากบอกต่อนะคะแนะนำได้เลยนะตัวนี้จะเป็นซิตี้ขอบ15ค่ะก็จะมีลายนี้ลูกค้าขอบ16สินค้าหมดนะซิตี้ตัวนี้ใส่แจ๊สได้เลยลูกค้ายางคู่ตัว Maxxis อันนี้มันเป็นมันมีตัวท็อปแล้วก็ตัว standard นะลูกค้าอันนี้สีจะเป็นสีเทาสีเทามี glitter สีเทาเนาะลูกค้าตัวนี้สีเทานะไม่ใช่สีแบบ สีบอลนี่สีเทาลูกค้านี่จะเป็น two-tone ปัดเงาสลับสีเทากันนะ13,000ลูกค้าอันนี้ 11,000 พี่ๆสามารถเอาของเก่าของเดิมมาหักเงินเป็นส่วนลดได้นะคะยางคู่ตัว Maxxis 185 60 15ค่ะยางปีไหนครับน้องปี 2024 ค่ะพี่นะคะ ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ปทุมธานีลูกค้านะคะมายากนิดหนึ่งนะพี่นะแต่ว่าอยากให้มาเนาะอยากให้มาค่ะมายากนิดนึงร้านอยู่นอกเมืองมากๆเลยลูกค้าจ๋านะคะแน่นอนว่าลูกค้ามารถจะไม่ติดมีเวลาเหลือเฟือที่จะวนหาร้านแล้ววนหาอีกวนไปวนมานะคะเหลือเฟือมากๆนะคะบางทีหาร้านไม่เจอจนท้อแวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางก่อนหรือกินของหวานยังได้เลยลูกค้าแล้วค่อยวนมาเปลี่ยนยางที่ร้านนะคะหรือมาไม่ถูกจริงๆที่จอดรถเลยเดี๋ยวหนูไปรับนะคะมีแก๊ปมีวินมอไซค์รอรับเลยลูกค้าถ้าเกิดว่าพี่ไปถามเขานะว่ารู้จักร้านนี้ไม่มีใครบอกว่ารู้จักค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้จักจริงๆลูกค้าเพราะฉะนั้นโทรมาเบอร์ร้านนะคะโทรมาเบอร์ร้านว่าน้องร้านอยู่ที่ไหนพี่มาไม่ถูกเลยพี่หลงทางเดี๋ยวหนูไปรับลูกค้าอย่าไปถามเขาบอกว่ารู้จักไหมอะไรอย่างนี้ไม่รู้ลูกค้านะคะ <laughs> มาไม่ถูก อะไรอีกลูกค้าอันนี้เหลือชุดเดียวเนาะเมื่อเช้ามาลูกค้ามาไกลจากปาจีนไกลไปพี่อันนั้นมาจากปาจีนจริงๆนะลูกค้ามาจากปาจีนค่ะเป็นลูกค้าเก่านี่แหละเนาะดีใจนะลูกค้าเก่ายังถึงรอบหมุนเวียนกลับมาซื้อซ้ำก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะมาเอาตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น Max GR Sport นะบวกกับยาง 225 70 R17 รุ่นนี้นะคะใส่กับ Vigo Revo ตัวเตี้ยใส่แล้วรถจะดูสูงขึ้นทันที2นิ้วลูกค้าแล้วราคาก็คือว่าจับต้องได้สวยด้วยแนวสปอร์ตนะคะคล้ายล้อแต่งเนาะแต่ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือล้อแท้ล้อเดิมสเปคศูนย์ลูกค้าขานะคะจ่ายเพียงเท่าไหร่เอ่ยชุดนี้ถ้าเกิดว่าของพี่เป็นแม็กนะคะรุ่น standard ถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วพี่อยากจะมาเปลี่ยนนะคะจ่ายเพียง 13,500 บาทลูกค้าขาและชุดนี้เป็นยางปี 2024 นะคะยาง Dunlop AT20 ลูกค้าตอนนี้มีสินค้าพร้อมให้บริการ1ชุดนะคะ1ชุดเท่านั้นลูกค้านะใส่ไฮรักแชมป์ได้วีโก้ตัวเตี้ยได้แม็ก5รู14นะคะใส่ได้เลยนะลูกค้าขาอ่ะแล้วเป็นยางคู่ตัวมีไหมตัวนี้ยางคู่ตัวก็มีลูกค้าแต่ว่ามันยางจะเล็กนิดนึงนะคะยางมันจะเล็กลูกค้ายางก็สเปคเดียวกับรถเก๋งเลยนะคะเอาไว้พี่ขับในเมืองเนาะขับนิ่มๆนะคะเกาะถนนดีๆแบบว่าขับแบบไม่โยนลูกค้าค่ะลูกค้าขับแบบไม่โยนเนาะ อะไรคำนองขับแบบไม่โยนลูกค้านั่นแหละนะคะตัวนี้จะเป็นยางคู่ตัว 215 55 17 ยางปี 2024 นะคะชุดละ 18,500 บาทนะนี่คือแม็กพร้อมยางถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้บรรทุกหนักอะไรนะคะก็ใส่ได้เลยตัวนี้เนาะวีโก้รีโวตัวเตี้ยนี่คือยางคู่ตัวเขานะคะ หน้ายาง215ค่ะซีรีส์55เท่านั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะได้เฉพาะยางน้องก็แยกขายส่วนใหญ่แยกยางขายนี่แหละพี่ถึงได้มีแม็กไปบวกกับยางตัวนั้นเนาะตัวนี้นะคะ215 5 17เฉพาะยางสีเส้นสเปคซีวิกนะคะคัมรี่ก็ดีแอคคอร์ดก็ได้ด้วยนะคะใส่แทน205 55 R17 ได้เลยนะใส่แทน215 50 R17 ได้เลยนะคะ4เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทยี่ห้ออะไรครับน้อง Bridgestone นะคะ Bridgestone Turanza T005A รุ่นนี้ลูกค้าขานิ่มเงียบเกาะถนนได้ดีรีดน้ำได้ดีมากนะคะนุ่มเงียบนี่คือสัมผัสได้ขณะขับขี่เลยอันนี้แนะนำอย่างยิ่งลูกค้ายางปี 2024 สภาพยางนะคะทุกเส้นเลยเหมือนกันหมดเส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ชัดเลยลูกค้าขาแนะนำนะพี่ๆแล้วราคาดีมาก 14,500 บาทนะคะยางใหม่เท่าไหร่ไม่รู้ลูกค้าลองไปเช็คดูถ้าเกิดว่ามันประหยัดมันคุ้มค่าลูกค้าค่อยมานะพี่นะนะคะค่อยมาใช้บริการกันเนาะมันประหยัดกว่า1,000ก็ประหยัดกว่า 1,500ก็ประหยัดกว่าบางรุ่นบางเบอร์ถ้าเป็นยางป้ายแดงเนาะเมื่อก่อนพี่ส่วนต่างช่องว่างเนี่ยประหยัดห่างกับยางใหม่เยอะมากนะคะในปัจจุบันล้อและยางป้ายแดงอย่างที่เราทราบกันนะคะก็เป็นที่ต้องการนะคะราคาก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะคะก็เลยเอายางใหม่มาลงไว้ spare เนาะนะคะไว้เทียบให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกหลาย choice ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะเมื่อก่อนนะที่ร้านก็จะบอกได้เลยว่ายางใหม่ไม่มีนะพี่มีแต่ล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์เลยก็คือ 100% ทีนี้ ด้วยนะตอนนี้นะคะล้อรถก็ออกยากนะคะรถออกยากเนาะ แล้วก็รถไฟฟ้าก็มาอย่างรถเก๋งเมื่อก่อนรถเก๋งนี่คือขายดีลูกค้าเพราะว่าราคามันหมื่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 น หมื่นต้นต้นหมื่นนิดๆนี่ลูกค้ามาก็เปลี่ยนนะคะเพราะว่า ราคามันจับต้องได้แล้วได้ล้อได้แม็กรุ่นใหม่ลูกค้าทุกเวอร์ชันไปในทุกรอบการเปลี่ยนยางนะคะก็ดีเป็นทางเลือกทีนี้รถไฟฟ้ามาเขาก็แบ่งตลาดแบ่งนะคะล้อและยางป้ายแดงก็ไม่ค่อยมีก็ต้องเอายางใหม่นี่แหละมาลงสต็อก spare ไว้ให้ลูกค้านะคะชุดนี้อันติเมตติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ ธนรสนะลูกค้าเดี๋ยวนัดมาใส่สิ้นเดือนนะคะของพี่เขาก็เป็น MU-X เหมือนกันก็ได้สอบถามเบื้องต้นแล้วนะคะเอาชุดนี้เลยใหม่มากนะลูกค้านะยางก็คือเส้นสีนะยางอยู่ครบเลยชุดนี้สัปดาห์ที่20ปี2024ติดป้ายจองไว้ให้พี่ๆเราเรียบร้อยนะคะ RS ยังอยู่ลูกค้า RS เท่าไหร่ครับน้อง 42,000 ตัวนี้ 35,000 ราคายังไม่รวม turn นะคะแล้วก็มี Elegant ลูกค้า Elegant สวยนะใส่กับกระบะ Highlander นะคือสวยมากนะคะสวยเรียบร้อยดูดีมีสไตล์พี่ขานะคะแล้วแม็กที่ติดมากับรถคือแข็งแรงเห็นมันเป็นซี่ๆเล็กๆแบบนี้แข็งแรงรักษาง่ายล้างง่ายนะลูกค้านะตัวนี้นะคะ กระซิบราคาก่อน 25,000 บาทรวม turn นะลูกค้าขานะคะตัวนี้ใส่กับกระบะ Highlander ได้เลยถ้าเกิดชื่นชอบแล้วก็ MU-7 MU-X นะคะสามารถใส่ได้เลยพี่จ๋านะขอดูล้อขอบ17โตโยต้าหน่อยครับได้เลยค่ะคุณพี่อภิสิทธิ์นะคะ ล้อโตโยต้า Highlander เหรอพี่ตัวสูงเนาะ อุ้ยไม่ใช่ Highlander ลูกค้า Prerunner มาอยู่อีซูก็บอกว่า Highlander นะคะมาอยู่โตโยต้า ก็ต้องบอก Prerunner เนาะนี่ไหมลูกค้าพี่อภิสิทธิ์ตัวนี้ไหมนะคะตัวนี้จะเป็นล้อขนาดขอบ17ลูกค้านะคะยังมีคู่ตัวทั้ง Dunlop แล้วก็โยโกฮาม่าใช่ตัวนี้ไหมพี่บอกหนูหน่อยนะคะหรือจะเป็นตัวแม็ก5รูหรือเป็นตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะจ่ายเพียง 24,000 บาทนะคะลูกค้าเลือกได้เลยจะเอายาง Dunlop หรือยางโยโกนะคะ เป็นยางปี 2024 ทั้งคู่ลูกค้าราคารวม turn นะคะลูกค้าได้อะไรบ้างราคานี้มีน็อตแท้ศูนย์นะคะพ่นสีดุมล้อนะคะติดตั้งไฟถ่วงให้เรียบร้อยครบจบเลยนะคะมีบริการหลังการขายหมื่นโลก็คือมาสลับล้อและยางฟรีได้เลยนะคะลูกค้านะหมื่นโลแรกฟรีค่ะนะคะมาได้เลยเนาะนะคะ มี2ชุดเลยใหม่มากๆลูกค้าอ่ะอันนี้ยางโยโกนะพี่นะ6รูตัวนี้แหละพี่อันนี้ยางโยโกคู่ตัวโยโกนะคะแล้วก็ยางคู่ตัว Dunlop พี่ชอบยางอะไรนะคะพี่ชอบยางอะไรเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากต้านทานการสึกหรอได้สูงใช้ทนก็อ่ะเอาโยโกไหมพี่ถ้าเกิดว่านิ่มเนาะขับนิ่มๆนะคะก็เป็น Dunlop ราคาเท่ากันลูกค้าค่ะตอนนี้พี่ใช้เป็นอะไรอยู่ ถ้าเป็นยางคู่ตัว Bridgestone สินค้าหมดราคาก็จะแพงกว่า 1,000 บาทก็อยู่ประมาณราวๆ 25,000 ค่ะหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเฉพาะยางน้องก็มีนะมีโยโกสเปคที่ติดมากับนี่แหละค่ะเป็น ยางใหม่เลย4เส้น 14,500 บาทนะคะ มี Bridgestone High Terrain นะคะ4เส้น 17,500 แล้วก็มี All Terrain ก็มี All Terrain ก็จะเป็น AT ดอก AT 001นะลูกค้าตัวนั้นนะแก้มยางสวยมากน่าใช้จริงๆเลยนะคะ4เส้นอยู่ที่ 16,500 บาท รู้สึกว่าตอนนี้ของจะหมดหรือเปล่าเนาะนะคะ น่าจะมีเขาจะแอบอยู่อะไรที่ไหนสักแห่งเนาะลูกค้าน่าจะมีอยู่ นะคะ ก็ลองดูเนาะพี่เนาะถ้าเป็น 18 พี่ เอาไหมสวยนะ แต่ราคาก็จะโดดไปอีกนะคะ18 ก็ราคาโดดไปอีกนะอยู่ที่ 28,000 มีทั้งยางคู่ตัว Bridgestone แล้วก็มิชลินค่ะลูกค้าขานะคะ มีทั้งยางคู่ตัว Bridgestone และมิชลินยางปี 2024 ทุกชุดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะสวยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ยางสเปคเดิมๆติดมากับรถไปใช้ทนๆยาวๆ เอาล่ะพี่ๆค่ะนะคะอ่ะเนาะมานะลูกค้ามาไม่ถูกค่ะร้านไม่เจอ 086-505-9432 นะคะ หรือ ทักแชทหาแอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่ง location ให้ ร้านเปิดตั้งแต่5โมงโอ้ลูกค้า5โมงไหน เปิด5โมงเย็นเหรอ <laughs> ลูกค้าร้านเปิดตั้งแต่8โมงนะคะ ถึง5โมงเย็นเนาะหยุดทุกวันพุธจะมาวันพุธนะ ร้านหนูหยุดทุกวันพุธค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ลูกค้าขอบพระคุณค่ะ